หลานก็ไม่ได้อยู่ใกล้ตัว เพราะว่านอนอยู่ในโรงพยาบาลเขาไม่เฝ้า สุดท้ายแล้วก็ตายจากไปคนเดียวแต่คำถามคือผู้ตายมีโอกาสได้เข้าใจหรือเปล่าหรือไปเศร้าหมองในส่วนไหนอยู่ไหมว่าไม่มีบุตรญาติสาโลหิตบุตรธิดามายืนรายล้อมอยู่รอบเตียง ถ้าเรายังยินดียินร้ายกับการมีชีวิตนี้ ยังคิดว่าการมีชีวิตนี้เป็นของที่มีความสุข เรายังคิดว่าการมีชีวิตนี้เป็นของที่น่าเพลิดเพลินพอใจในการใช้ชีวิตเราเข้าใจผิดอย่างยิ่งมันมีแต่โทษ มันมีแต่ทุกข์มันไม่มีอะไรดีเลยแม้แต่อย่างเดียว ทุกอย่างมันเดินสู่ความเสื่อม ร่างกายอาจารย์เนี่ยแข็งแรง แต่ทุกวันเนี่ยกระสอบกระแสมากหูก็ได้ยินไม่ชัดเจนจมูกก็ได้กลิ่นไม่ชัดเจนทุกวันนี้ก็พูดไปจมูกตันไปไอก็ไอจะพูดได้คล่องตัวบางทีก็คันคอมีภาวะอาการไอบางทีร่างกายก็ทรุดโทรมอ่อนเพลีย ไหนล่ะที่เรียกว่าดีไหนที่เรียกว่ามันเป็นของของเราถ้ามันเป็นของของเราทำไมเราถึงไม่สามารถยึดมั่นถือมั่นตามเหตุตามปัจจัยแห่งการกระทำที่เราต้องการให้มันเป็นไปตามความต้องการของเราได้ เราอยากหายก็หายไม่ได้อยากไม่เจ็บป่วยได้ไข้ก็ทำไม่ได้สุดท้ายมันเดินสู่ความเสื่อมด้วยกันทั้งสิ้นไม่สามารถยึดมั่นถือมั่นในสิ่งนั้นว่าเป็นความเพลินพอใจของเราได้ ไหนล่ะที่เราเรียกว่าชีวิตเป็นของเราไหนล่ะที่เรียกว่าทุกอย่างในชีวิตเราเราสามารถ control บังคับควบคุมมันได้ นี่เรียกว่าความทุกข์อย่างยิ่งในโลกนี่เรียกว่าความไม่รู้แจ้งเห็นจริงในหลักสัจจะความจริงของโลกว่ามันไม่มีอะไรเลยที่เป็นของเราทุกอย่างเดินสู่ความเสื่อมทั้งสิ้น เราอย่าเข้าไปยึดมั่นถือมั่นอย่าเข้าไปเพลินพอใจสยบมัวเมากับความต้องการของตนเองวันหนึ่งคืนหนึ่งกลับมาฝึกฝนอบรมตัวเองมามีสติสัมปชัญญะรู้ตัวทั่วพร้อม อย่าเข้าไปตั้งอยู่ในกิเลสตัณหาอย่าเข้าไปตั้งอยู่ในความเพลินพอใจของตัวเองกลับมามีสติอยู่กับปัจจุบันเริ่มต้นในการศึกษาว่าอะไรบ้างที่เป็นความทุกข์อย่างยิ่งในการใช้ชีวิตของเราเริ่มกลับมาสู่จุดเริ่มต้น จุดเริ่มต้นของการที่เราจะพิจารณาตามธรรมได้คือสติ สติคือตัวแรกของการจุดประกายปัญญาถ้าเราไม่มีสติปัญญาย่อมเกิดขึ้นไม่ได้แต่เมื่อไรเรามีสติปัญญาย่อมจุดติดได้มานะตอนนี้แสงแห่งปัญญาเรามันดับไปหมดนะไม่มีใครมีปัญญาหลงเหลืออยู่เพราะมันดับด้วยอวิชชาความไม่รู้นั่นแหละมันดับแสงแห่งปัญญาหมดแต่เราต้องจุดมันใหม่เพราะเชื้อของปัญญายังมีอยู่ ด้วยการจุดสติสัมปชัญญะตั้งมั่นให้ได้เมื่อเราจุดสติติดเมื่อไหร่นั่นแหละมันจะงวดหมุนเข้าแล้วทีนี้ปัญญาเราจะตั้งมั่นคงดำรงอยู่ได้โดยการพิจารณาให้เห็นโทษ พวกเรามันเคยชินกับการใช้ชีวิตด้วยการเห็นแต่ประโยชน์กับรสอร่อยในการใช้ชีวิตของเราเห็นทุกอย่างดีไปหมดอร่อยไปหมดสวยงามไปหมดเลิศรสไปหมดน่ายินดียินร้ายไปหมด แต่เราไม่เคยเห็นเลยว่าโทษแต่ละอย่างเกิดขึ้นยังไงโทษของการมีชีวิตคืออะไรโทษของการเกิดแก่เจ็บตายคืออะไรโทษของการที่เรากินอาหารเข้าไปเหล่านั้นที่มันน่าอร่อยเพลินพอใจโทษของมันคืออะไรเรากลับไม่เห็นมันมองไม่เห็นโทษที่เกิดขึ้นในสิ่งที่กำลังบริโภคกามในสิ่งเหล่านั้นอยู่ มองไม่เห็นโทษ กินอาหารอันเลิศรสย่อมตามมาด้วยโรคภัยไข้เจ็บมองไม่เห็นโทษก็เลยกินเข้าไปเสพเข้าไปในสิ่งเหล่านั้นจนเกิดความพอใจนำมาซึ่งโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนานา เรามองไม่เห็นโทษ เราจึงเป็นโรคภัยไข้เจ็บจากอาหารการกินเพราะเรากินโดยไม่มองเห็นโทษของมัน เราจึงเกิดความทุกข์อย่างยิ่งในการใช้ชีวิตเพราะเรามองไม่เห็นโทษของการมีชีวิต เราอย่าคิดว่าการมีชีวิตในโลกนี้มันทำให้เรามีความสุขแต่การมีชีวิตนั่นแหละนำมาซึ่งความทุกข์ พระเจ้าจึงสอนเสมอว่าถ้าใครก็ตามสามารถเข้าใจในบริบทของการใช้ชีวิตแล้วยอมรับตามความเป็นจริงของมันได้ว่าทุกอย่างมันเดินสู่ความเสื่อมไม่ควรแก่การยึดมั่นถือมั่นไว้ว่าเป็นของเราสิ่งนั้นแหละมันจะนำมาซึ่งความสุขใครยอมรับความทุกข์มองเห็นโทษของมันได้บุคคลนั้นจะมีอุบายเป็นเครื่องออกจากสิ่งนั้น คำถามคือทุกวันนี้เรามีอุบายเป็นเครื่องออกจากการใช้ชีวิตจากการเพลินพอใจในการใช้ชีวิตของตัวเองหรือยัง หาอุบายเป็นเครื่องออกได้ไหมในทุกวันนี้ แต่ทุกวันนี้เรากลับหาอุบายเป็นเครื่องออกจากความทุกข์ในปัจจุบันไม่ได้ แต่ทุกวันนี้เรากำลังทำอะไรอยู่เรากำลังเสพกามเพลินพอใจสยบมัวเมายินดีต่อสิ่งที่อยู่ตรงหน้าบริโภคกามด้วยความเพลิดเพลินไปตามอารมณ์ เรายินดีในสิ่งนี้ที่ทำให้เราตอบสนองต่อความสุข แต่วิถีในการปฏิบัติของพระเจ้าต้องคืน เขาก็คือคุณต้องฝืนกลับ ไปเข้าไปยินดียินร้ายกับมันไม่ได้อะไรก็ตามที่เรารู้สึกไปพอใจนั่นแหละทุกข์ อะไรที่เข้าไปสยบมัวเมานั่นแหละทุกข์อะไรที่เข้าไปแล้วทำให้เกิดการยึดมั่นถือมั่นนั่นแหละทุกข์ เราจำไว้เลยพอใจสิ่งใดทุกข์ในสิ่งนั้นจับแตะมันพอใจแม้แต่นิดเดียวนั่นแหละทุกข์เกิดแล้ว เราแค่จับแล้วอุ้ยนิ่มนั่นแหละพอใจแล้วทุกข์เกิดแน่แค่สัมผัสนิดเดียวแล้วรู้สึกพอใจในมันยินดีในมันว่ามันนิ่มจังเลยอยากได้นั่นแหละทุกข์เกิดแน่ ดังนั้นแม้แต่เพียงปลายขุมขนที่เราเอาใจเข้าไปผูกติดกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งแล้วไปเกิดความพอใจสยบมัวเมาในนั้นนั่นแหละนำมาซึ่งความทุกข์ร้อนแล้ว ดังนั้นพระพุทธเจ้าจึงสอนให้เราสำรวมอินทรีย์ทวาร ตาหูจมูกลิ้นกายใจของเรามันสำคัญมากเพราะไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นตัวสัมผัสให้เราเนี่ยเข้าไปยินดียินร้ายกับสิ่งนั้น วิธีการคืออะไรการสำรวมระวังอินทรีย์ทวารของเราคือตาหูจมูกลิ้นกายเวลาสัมผัสอย่าเข้าไปยินดียินร้ายกับสิ่งนี้อย่าเข้าไปสยบมัวเมาอย่าเข้าไปเพลิดเพลินไหลไปตามอารมณ์ว่ามันจะต้องอยากได้อยากมีอยากเป็นจับก็สักแต่ว่าจับอย่าไปจับอุ้ยสวยอยากได้จังเลยเอาหน่อยดีไหมถ้าเป็นอย่างนี้เราจะติดในความทุกข์นี้ไปตลอดชีวิต ถ้าเราไม่ยอมสำรวมอินทรีย์ทวาร ดังนั้นถ้าเราสามารถสำรวมความเป็นตัวเป็นตนของตัวเองได้ไม่เข้าไปเพลิดเพลินไหลไปตามอารมณ์นั่นแหละจะทำให้เรามีความสุขในปัจจุบัน การที่เราไม่มีตัณหาคือความอยากความอยากได้อยากมีอยากเป็นไม่เกิดขึ้นแก่เราความทุกข์ย่อมเกิดขึ้นไม่ได้ พระเจ้าจึงตรัสว่าเพราะความจางคลายดับไปโดยไม่เหลือแห่งความอยาก จึงสามารถดับความยึดมั่นถือมั่นได้ คำถามคือเราตัดความอยากตัวเองได้ไหมล่ะ ถ้าตัดไม่ได้ก็ต้องทุกข์ต่อไปถ้าตัดได้ย่อมพ้นจากความทุกข์ทั้งหลายทั้งปวงได้ทีนี้จะดับความอยากทำยังไงต้องฝึกทิ้งอารมณ์ อารมณ์อันน่าพอใจก็ตามอารมณ์อันไม่น่าพอใจก็ตามต้องฝึกเขวี้ยงมันทิ้งเอามันทิ้งไปโยนมันทิ้งไปสลัดมันออกไปไถ่ถอนบรรเทาทำให้สิ้นสุดทำให้ไม่มีเหลือซึ่งอารมณ์อกุศลวิตกเหล่านั้น เริ่มต้นด้วยการฝึกฝนอบรมตัวเองทำไมอาจารย์ถึงลงแรงในการสอนสมถะอย่างจริงจังเช่นพุทโธทำไมอาจารย์ถึงสอนจริงจังนะในหลักการหลักเกณฑ์ของพุทโธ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 หรือลมหายใจเข้าพุทหายใจออกโธหรือรู้ลมหายใจเข้ารู้ลมหายใจออกทำไมอาจารย์ถึงโฟกัสให้พวกเราเนี่ยโฟกัสในจุดที่เรียกว่าสมถะก่อน เพราะถ้าเราไม่มีความสงบมันไม่สงบอะใจมันวิ่งไปตรงนั้นทีนึงวิ่งไปพอใจตรงนี้ทีนึงไปพอใจตรงนี้แล้ว มันยังดับความพอใจไม่ได้แล้วมันจะเอาสติสัมปชัญญะมาพิจารณาให้เห็นโทษของสิ่งที่พอใจได้ยังไง เรามองเห็นสิ่งนี้มันเป็นประโยชน์ในเมื่อเราเห็นว่าเป็นประโยชน์จะไปมองเห็นโทษของมันได้ไหม ย่อมไม่ได้มันจะเอาอะไรไปเห็นเพราะอะไรสติมันตั้งมั่นไม่พอมันไม่เห็นหรอกโทษมันเห็นแต่ประโยชน์ เวลาเราอยากได้สิ่งใดสิ่งหนึ่ง อยากได้เวลามันอยากได้มันจะเห็นโทษหรือเห็นประโยชน์ความอยากมันก็เห็นแต่ประโยชน์ ประโยชน์ในการอยากได้โทรศัพท์สักเครื่องหนึ่งอะใครบ้างจะอยากเห็นโทษมันอยากได้โทรศัพท์เครื่องใหม่มันก็จะคิดพิจารณาแต่ประโยชน์ในเครื่องใหม่นั้นอย่างเดียวเฮ้ยมันเป็นฟังก์ชันใหม่ฟีเจอร์มันดีอย่างนั้นมันมีคุณลักษณะแบบนี้มันสามารถทำได้กล้องแบบนั้นแบบนี้เราก็จะมองเห็นแต่ละประโยชน์ของมันเฮ้ยมันเอามาทำงานได้นะของเก่ามันทำงานแบบนี้ไม่ได้แต่ตัวใหม่มันทำงานแบบนี้ได้ คิดไปคิดมาเป็นไงก็คว้าเอามาเป็นของเรา สุดท้ายเพราะอะไรกำลังของสมาธิมันไม่มากพอในการตัดอกุศลตัวนี้ออก เมื่อกำลังของสมาธิมันตัดอกุศลตัวนี้ออกไม่ได้คือตัดความเพลินพอใจตัวนี้ออกไม่ได้ทีนี้แหละมันจะนำมา เมื่อเรานำมาเป็นของเราแล้วเราจะทุกข์เพราะไอ้สิ่งนี้เตรียมตัวได้เลยมันทุกข์แน่ ช่วงแรกก็ยินดียินร้ายกับมันดีช่วงหลังเดี๋ยวมันใกล้พังมันเริ่มหมดมีเครื่องใหม่มาก็เริ่มไม่ยินดีกับเครื่องนี้ก็สลัดทิ้งจะเอาเครื่องใหม่แล้วก็ไปทุกข์กับเครื่องใหม่ต่อไป เรา นิโรธเนี่ยคือความดับเนี่ยมันดับเกิดขึ้นกับเราตลอดเวลาแต่เราไม่เคยดับมันแบบขาดศูนย์ไม่เคยดับแบบจบสิ้นไม่เคยดับให้มันขาดศูนย์จากกันไป ไม่เคยถอนออกจากกัน หลักการปฏิบัติคือ เราต้องตั้งสมถะ ตั้งฐานของความสงบให้มั่น การตั้งฐานของความสงบให้มั่นคืออะไรเอาสติกลับมาตั้งที่ฐานกาย รู้ตัวอยู่กับปัจจุบันขณะโฟกัสไว้ไม่ให้หลุดไปคิดรู้อยู่แค่ตัวนี้ตัวเดียวไม่ให้หลุดไปคิดเลยพุทโธก็พุทโธติดให้แน่นอย่าให้หลุดจากพุทโธรู้อยู่กับตรงนี้กับปัจจุบันขณะไม่ให้หลุดจากกันไม่ให้ขาดจากกันไม่หายจากกันอย่างที่อาจารย์พยายามจะย้ำตลอดเวลาคือต้องรู้อยู่กับตรงนี้โฟกัสอยู่แค่ตรงนี้ ไม่ให้หลุดจากความคิด ติดอยู่กับพุทโธคือความคิดพุทโธคิดอยู่กับกุศลหรือรู้อยู่กับลมหายใจไม่ให้หลุดไปคิดเลยแม้แต่ประการเดียว รู้อยู่ตรงนี้โฟกัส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  ถึงที่สุดแล้วเมื่อเราโฟกัสแล้วเนี่ยให้เราสติตั้งมั่นเมื่อเราเอาสติตั้งมั่นแล้วเนี่ยกำลังของสมาธิ สมมุติ อาจารย์ยกตัวอย่างง่ายๆน้ำขวดเนี่ยมีน้ำกับน้ำอีกขวดหนึ่งไม่มีน้ำมีน้ำไม่มีน้ำ